คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ ไม่ยอมขึ้นรถ
บ้ากูลงกลางทางเฉยๆลงกลางทาง
เยี่ยวแตก
เจอร้อนเจอ
เดี๋ยว
ภูเขาเจออะไรไม่รู้พอลงแช่ปุ๊บ กลุ่มนั้นอยู่นั่น สักพักอุ่นเฉยเลย
อะไรอุ่น
ไม่รู้
ไม่ใช่ตกเจ็ดสาวน้อย
น้ำตกอะไร
ตกอะไร
อะไรดงอะไรนะ ดงพญาเย็น ไม่ซึ่งมันอยู่ติดกับเจ็ดสาวน้อยเมื่อสักครู่เนี้ย ได้เห็นนางเอกแล้วแหละ
พ่อแม่เขา
พ่อ
แม่
นึกว่ามีใครมาซุก
ซุกอะไรนะ
ดัน
สวัสดีครับแล้วแต่หนึ่งครับผม วันนี้เสร็จจากภารกิจพา ไม่ใช่พามึง มึงไม่ขึ้นไม่ยอมขึ้นรถ
บ้ากูลงกลางทางเฉยๆลงกลางทาง
ผมพาเจ้าบิลลี่เนาะไปเขาเรียกอะไรขับรถ ATV เดี๋ยวอาการมึงเป็นอะไรเนี่ย
ทั้งหนาวทั้งร้อนทั้งอะไรกันไม่รู้
ตากล้องส่องน้ำดิ เย็นมากครับทุกคนดู ตอนเนี้ยนี่มันเดือนจริงๆแล้วมันเป็นหน้าแล้ง
ตื่นเต้นนะแต่อันนี้มาแล้วตื่นเต้นมาแล้ว
เยี่ยวแตก
เจอร้อนเจอ
เดี๋ยว
ภูเขาเจออะไรไม่รู้
ฟังนะถ้าเกิดกูไม่ปวดเยี่ยวกูไม่ลงมาจริง
ฮะ อ๋อ ฉะนั้นไอ้ที่กูเห็นเนี่ยไอ้ที่พี่เห็นเนี่ยที่สาวๆเขามานั่งกันเนี่ย
เขาเยี่ยว
ไอ้ที่แรกเราก็ว่าเราคิดว่าเขาร้อนไอ้เหี้ย
เขาเยี่ยวกัน
เหรอ พอ เฮ้ยพอเราลงมามันโคตรหนาวไหมโคตรเย็นเลย ทีแรกเราก็คิดว่าเอ้ยเขาก็คงจะอากาศร้อนเนาะเลยมานั่งแบบ
ใช่
ทีแรกมันก็หนาวเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีแรกก็หนาวอ่ะ พอลงแช่ปุ๊บ กลุ่มนั้นอยู่นั่น สักพักอุ่นเฉยเลย
อะไรอุ่น
ไม่รู้ว่าใครเยี่ยวอะไรมา
ไม่ต้องพูด
อ่ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนวิลลี่
อยู่ที่สระบุรี
ถูกต้องน้ำตกอะไร
มวกเหล็ก
มวกเหล็ก
เจ็ดสาวน้อย
สาวน้อย
นะครับก็แล้ววันนี้มันเป็นวันธรรมดาบิลลี่ คนก็เลยดู เขาเรียกอะไรบางตา
บางตาอยู่
ส่วนใหญ่คนที่จะมาเที่ยวที่เนี่ยส่วนใหญ่คนจะเยอะก็ตอน วันเสาร์
ครับ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่
นะ ไม่ใช่ตกเจ็ดสาวน้อย
น้ำตกอะไร
ตกเลย
อะไรดงอะไรนะ
ดงพญาเย็น
ดงพญาเย็น
<laughs>
ไม่ซึ่งมันอยู่ติดกับเจ็ดสาวน้อยและณตอนนี้ ในอุทยานเจ็ดสาวน้อยเนี่ยเขาค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาห้าม
รัดกุม
อะไรอย่างเขา safe safe โควิด
ห้าม ถูกต้องถูกต้องเขาห้ามนำเหล้านำเบียร์
ครับ
เข้าไปกินใน
หมามาด้วย
ถูก
เดี๋ยวอะไรนะ
อะไร
ไม่ คืออย่างนี้ บิลลี่จริงๆถ้าเกิดเราไปแค่นี้เราไปได้เพราะว่าเขาห้ามเราดื่มเราโอเคเราได้
ใช่ใช่
แต่เราสงสาร
แอลกอฮอล์
แต่เราสงสารนี่ไง
ใช่ไงของกูขาดอะไร
สงสารจิ๋วขาดไม่ได้เลยแอลกอฮอล์ นะก็เลย มานิดนึงก็คือเป็นน้ำตก
ใช่ครับ
ดงพญาเย็นเย็นจริงๆนะ
เย็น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 
เอ้ยเจ็ดสาวน้อยไม่เย็นแบบนี้นะบิลลี่จิ๋ว เท่าที่เราคุยไว้กับทางพี่ตุ๋ยก็ดี เราจะทำละครสั้นกันนะเนาะ เมื่อสักครู่เนี้ย ได้เห็นนางเอกแล้วแหละ แต่ตอนนี้กลับไปแล้วไม่ทันได้คุยเลย ว่าจะทาบทามซะหน่อย บิลลี่ก็ไม่เดินงานเลยอะ
เดินที่ไหนน้ำมันลึก
พูดถึงเดินไปเคลียร์กับน้องเขาคนนั้นไง
ไม่รู้หรอกเขาอยู่กลางน้ำอ่ะ
ไม่คนนั้นคนนู้นที่ว่า
คนไหน
กลับไปแล้วที่น้องคนนั้นน่ะน่าจะกำลังศึกษาอยู่แหละ
ไม่เอาผัวเขานั่งอยู่เปล่า
เด็กน้อย เราเอามาทำการเอ้ยเอามาปั้นน่ะเอามาปั้นน่ะเข้าใจปะ
กูไม่เชื่อ
ปั้นนี่
ปั้นหรือปั้ม
ปั้นมันเป็นดินเหนียวไง
ฮะไม่ก็เห็นน้องเขาหน้าตาแบบ สวยสวยแบบคมแบบสวยแบบ เขาเรียกว่าอะไรผู้หญิงบ้านนอกอะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
สาวบ้านนอกอะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วพ่อก็พากลับไปแล้ว
เอามาแล้ว
ทีแรกก็ตั้งใจ
ก็เหมือนในบ้านๆบ้านแบบคมแบบนั้น
ใช่ พ่อแม่เขาพา
พ่อแม่
พ่อแม่
พ่อแม่กลับไปแล้ว
คอแห้งเลยคุยกับมึง
กินอะไรเนี่ย น้ำปานะเหรอ
น้ำส้ม
น้ำตก
เดี๋ยว จะบอกเก๊กฮวยกูยัง งงอยู่เลย
เออเก๊กฮวย
เอาเงี้ยพูดง่ายเพราะว่า
พูดผิด
มาเที่ยวตรงเนี้ย อากาศเย็น จริง เพราะว่า
มันไม่ได้เย็นหนาวด้วยเนี่ย
แต่ตอนนี้มัน
ใช่ไหม
ตอนนี้มัน4 โมงแล้วใช่ไหมคนก็เริ่ม
คืออย่างนี้
ทยอยกลับไปเรื่อยๆแล้ว
ใช่
อืม
ก็ใครที่มาเที่ยวสระบุรีเนาะบ้านผมนี่แหละสระบุรี ก็เลย
ดงพญาเย็น
อีกนิดนึง
เนี่ย
วันนี้เราได้ไปเที่ยวหลายสถานที่เลยอ่ะก่อนจะมานี่ก็
ใช่ ไปขับรถมา
และอีกอย่างหนึ่งอะไรนะเขาเรียก จุด <coughs> อะไรวะ เนินพิศวง
ไอ้นพิศวง
เออนอนที่ตรง
นะครับ
อุ้ยแต่ของจริง
ของจริงดิก็คือรถจอดอยู่เฉยๆเนี่ย
เนี่ย มันไหลขึ้นเฉย
รถไหลขึ้นเนินนะครับ ทุกคนถ้าเกิดคนไหนไม่เคยเห็นเนาะก็มาดูในช่องผมนี่แหละ บิลลี่จิ๋ว นี่เล่ที่กูเล่าให้ฟัง
ว่า
ว่ามันมีเนินพิศวงนี่ไง
ก็นี่ไงสงสัยอยู่นี่ไง
นี่ไง
แกเกิดเป็นยังไง
ตรงจุดเนี้ยจะเป็นเนินนะ เป็นเนิน แต่รถอ่ะมันสามารถไหลขึ้นเนินได้ เขาไม่เชื่อผม ทั้งจิ๋วทั้งบิลลี่เนี่ย
เอางี้ดีกว่า
ไม่เชื่อว่า
เพราะ
ไม่เชื่อ
ไอ้นี้ มันกี่ปีแล้วมาแล้ว
โอ้ยนานมากนานมากแล้ว
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
สมัยก่อนบิลลี่เป็นอย่างนี้ สถานที่จุดเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นรายการสมัยรายการทีวีเก่าๆอะเนาะ
อ่า
เขามาทดสอบกันเยอะ
อ่า
เหรอ
ไอ้เท่าที่พี่ดูอะจิ๋วมีทั้ง อะไรวะ
ก็นั่นไง
ไอ้ที่คุยกันบนรถแต่รายการอะไรวะ
ใน
มันรายการสมัยก่อนอะไรวะท้าพิสูจน์
คน
ท้าพิสูจน์
โอ้ทำพิสูจน์
ท้าพิสูจน์ด้วยแล้วก็หลายๆรายการก็ได้มาทำรายการตรงนี้แล้ว
อ่า
ฉะนั้นบิลลี่ เราเลยถือโอกาสจะทดสอบไหมล่ะ
อ่ะ
ได้ดิ
ลองดู
ใครจะขับ
เอามาพี่แกมา
ไม่ต้องมีใครขับหรอก
<laughs> อ่ะ
ดูว่าจะ ไหลไปจริงหรือเปล่า
โอเค ไปดูแล้วกันนะครับ ทุกคนก่อนอื่นผมจะปลดเกียร์ว่างก่อนนะครับ อ่ะตากล้องมาดูดิ นี่เกียร์ว่างแล้ว นะครับ ผมจะปล่อยเบรกนะครับ จุดนี้เป็นจุดขึ้นเนินนะ ตอนนี้ผมได้ปลดเกียร์ว่างแล้วนะครับ ผมจะปล่อยเบรก แล้วเราจะดูว่ารถมันสามารถ วิ่งขึ้นเนินเองได้จริงไหมนะครับอ่ะตากล้องดู เอาถอยหลังดีกว่า เกียร์ว่างแล้วเกียร์ว่างแล้วโอเคไป ถือว่า เชื่อยังจิ๋วบิลลี่
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
หรือว่า ลอง search ไปดู สมัย 10 ปี 20 ปีที่แล้วอ่ะเขามีการทำรายการหลายรายการที่ตอนผมเป็นเด็กเนาะ
หาพิสูจน์
ผมเคยดู ท้าพิสูจน์ก็มีอ่ะรายการหนึ่งเนี่ยนั่นคือรายการท้าพิสูจน์ก็มีแล้วก็อีกหลายๆช่องเขามาถ่ายทำกัน
อืม
ถึงเราจะมาล้าแต่ว่าคนสมัยใหม่
ไม่รู้
เขาไม่รู้ไง
มันคืออะไรคือไอ้เนิน
อ่ะ
ใช่
แต่บอกตรงว่า
พิศวงอะไร
ใช่
มีจริงนะ
ก็จริงไหมอ่ะ
ใช่จริงเนี่ยขนาดบอกว่า คลัตช์เบรกไม่มีคือบอกว่าอยู่เฉยๆเขา
ปล่อยเกียร์ว่าง
ไหลขึ้นไหลขึ้นเดี๋ยว
ปล่อยเกียร์ว่างไหลขึ้นเนินไปเลย
อะไรขึ้นเฉยๆยังงงเหมือนกัน
เอาแค่งง นึกว่ามีใครมาซุก
ลุก
ซุกอะไรนะ
ดัน
เห็น
เห็น ไม่รู้มึงจะพูดอะไรกันแล้วแต่มึงไอ้เหี้ย
ภาษาอะไรวะ
ภาษาคนชั้นสูง
อ๋อ
อ๋อคนชั้นต่ำฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องหรอก
อะไรนะหนองบัว
น้องบัว
นะครับ จริงๆแล้วบิลลี่ตอนนี้คลิปเรานะครับก็ คนดูน้อยเนาะไม่รู้ว่าเกิดจากYouTube
ประมาณนี้แหละ
เขาเรียกว่า YouTube ปิดกั้นหรือเปล่า แต่ถ้าเกิด YouTube ปิดกั้น บอกไว้เลยครับ YouTube เปิดให้ผมหน่อยครับนะฮะ
นะครับ
ถึงคนดูจะน้อย แต่เราคิดว่าเราเก็บไว้เป็น story
ไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าเราเล่นกันสนุกเฮฮากันประมาณนี้ครับ
ใช่ อย่างนี้บิลลี่
ครับ
เราเก็บไว้เป็น story ของเราก็คือ อีก10 ปี 20 ปีเราอาจจะตายแล้วลูกหลานเราก็จะได้มาเห็นเฮ้ย
ไม่อยู่อีกเยอะ
<laughs> ลูกหลานเราอาจจะเข้ามาดูมาเห็นเฮ้ยนี่พ่อนี่ปู่นี่ญาตินี่เพื่อนพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้
นะก็จะเห็นคลิปเราต่างๆนะครับเราก็ไม่ซีเรียสนะครับถึงคนดูจะน้อยเนาะ
ก็ ถือว่าขอ แล้วกันว่า
ความกรุณา
อย่า ปิดกั้นของผมแล้วกันพวกผมนะเพราะว่าพวกผมไม่มีอะไรหรอก
ครับผม ครับ
นะก็คือว่าให้สนุกเฮฮาแล้วก็ไม่มีบอกว่าถามว่าเรื่องเฮฮาก็ไม่มีหรอกนอกจากว่า
เล่นกันเฉย
ไอ้บ้าไอ้ไอ้สัตว์กับแค่นี้ประมาณนี้ไม่มีอะไร
ครับผม
คนอื่นน่ะเขาหนักกว่าผมอีกพวกผมอีกเยอะแยะ
นะ
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรถึงคนดูจะน้อยเราก็คิดว่าเราเป็นเก็บไว้เป็น story แล้วกัน
ครับผม
เนาะสำหรับ EP นี้ก็
ประมาณนี้
<coughs> คือวันนี้ก็พาลูกๆหลานๆขึ้นเขาเนาะก็ค่อนข้างเหนื่อยกันก็ทุกคนก็เรียกร้องอยากจะมาน้ำตกโดยเฉพาะไอ้คนนี้
เดี๋ยว
<laughs> จะมาหลายวันแล้วด้วย
กูอยากขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs> นะครับ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ
ครับผม
ครับผม
นะคนที่ดูก็ช่วยแชร์หน่อยเนาะอย่าดูอย่างเดียวนะครับ กดติดตามผมด้วยเนาะครับ
Subscribe อะไรวะ
นั่นแหละ Subscribe แหละ
ได้ถูกแล้ว
สำหรับ EP นี้พวกเราไปก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับบิลลี่สามขา
สวัสดีครั บ
อยู่ครับก็เดียว
เจียบขาข้อเดียวรัฐหนึ่ง channel
ไปอาบน้ำต่อเร็ว